สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองและผู้ชมทุกท่าน ผมชื่อเด็กชายชินโชติเจรานุราชชื่อเล่นชื่อชุนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนฤทธิ์ ลิ้มบำรุงชิด ชื่อเล่นชื่อเคนนี่ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานหยดน้ำดนตรี-นาฏศิลป์ไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ
ในภาคเรียนนี้เราได้เรียนดนตรีนาฏศิลป์ไทยทางออนไลน์และออนไซต์ในการแสดงชุดระบำดอกบัว ซึ่งเป็นการแสดงถึงภูมิปัญญาทางดนตรีที่เป็นมรดกทางการคิดและการแต่งเพลง และประดิษฐ์ท่ารำของคนโบราณ
ซึ่งดอกบัวนั้นเป็นดอกไม้ที่ชาวไทยใช้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และนิยมกันว่าเป็นดอกไม้ที่ประเสริฐ การนำดอกบัวมาถือรำนั้น เพื่อแสดงความคารวะต่อผู้ที่ชาวไทยให้การต้อนรับอย่างชื่นชม และอวยชัยให้พรให้มีความสุขสำราญใจครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญผู้ปกครองและผู้ชมทุกท่านรับชม VTR การเรียนรู้และรับชมการแสดงชุดระบำดอกบัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิมลพันธ์หอมพิมลพร ชื่อเล่นชื่อน้ำหอม อยู่ชั้นป .4/4 เลือกเรียนนาฏศิลป์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุภพิษ ชื่อเล่นชื่อชะเอม ชั้น4/4เลือกเรียนนาฏศิลป์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมโดโจป .4/2 เลขที่ 9 ครับ ของวงครับ
ผมชื่อปูนสมานพิบูลชื่อเล่นชื่อปูนอยู่ชั้นป .4/1 ครับ ผมเลือกเรียนขิมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชนปัญญานุชชื่อเล่นชื่อน้ำนะครับ เลือกเครื่องกลองครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชินโชติเจรานุราชชื่อเล่นชื่อชุนครับ คือผมอยู่ป .4/2 ครับ เลขที่ 3 ครับ ผมเลือกกลองครับ
ชื่อปานนะครับ อยู่ห้องป .4/3 เรียนร้องเพลงไทยนะครับกับครูวาด
สิ่งที่ได้พัฒนาในเทอมนี้ก็คือต้องรำเองแล้วก็ถ้าเกิดเวลาเรารำท่าแล้วแบบทำท่าผิด ครูก็จะแบบไม่ได้มาจับให้เพราะว่าเรียนออนไลน์
อุปสรรคในการเรียนออนไลน์ของหนูก็คือ เราต้องหามุมกล้องที่จะสามารถเห็นได้ทั้งตัวค่ะ
ได้เรียนรู้ที่จะแบบสัดจังหวะช้าเร็วแตกต่างกันได้เรียนรู้ที่จะอ้อมตีคู่ 4 ตีคู่ 8 ตีอ้อมหลัง ตีโน้ตตามโน้ตสูงครับ
ผมได้เรียนรู้ว่าการที่จะตีขิมต้องมีสติมากๆ เพราะไม่งั้นเราจะมึนว่าสายอยู่ตรงไหน
คือเทอมนี้มันได้เรื่องรู้เรื่องปะแล้วก็ปะขวาปะซ้าย คือได้เรียนรู้และได้เรียนรู้เรื่องจังหวะมากขึ้นครับ
ผมก็รู้สึกว่าคือมันรู้สึกไม่เหมือนกลองเพราะว่า ปกติกลองมันจะต้องแบบ ตีปึ๊กปึ๊กปึ๊กมันคือมันจะมีแบบมันจะมีเสียงดังแล้วเราต้องใช้แรงแต่แอปพลิเคชันมันแค่แตะแล้วมันแบบ มันรู้สึกผิดปกติตรงที่แบบปกติตีกลองมันก็ตีปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยมัน เสียงมันคนละแบบกันด้วยครับเพราะว่าในแอปพลิเคชันจะเป็นแบบเหมือนว่าเป็นกลองโดยของดนตรีสากลที่เสียงคล้ายๆกลองไทยครับ
คือตอนแรกผมเรียนออนไลน์แล้วได้เรียนแบบสัมผัสนิ้วอะคือแบบ แอปพลิเคชันสำหรับนิ้วแต่ตอนที่มาใน onsite ในที่โรงเรียนนะครับคือมันไม่สามารถใช้ปลายนิ้วได้แล้ว เราต้องใช้ฝ่ามือแล้วก็ตีไปที่กลองครับ อันนี้เราได้รู้เสียงเรื่องรู้เรื่องเสียงจริงๆครับ พอไปแอปพลิเคชันนะครับคือมันไม่ได้รู้เรื่องปะหรือได้ยินเสียงของกลองครับ พอมาอยู่ที่โรงเรียนนะครับ คือได้เรียนรู้เรื่องการเอามือฝ่ามือตีว่าออกเสียงยังไงจะแบมือหรือ ปิดมืออะครับผม
รู้สึกว่ามันยาก เพราะว่าเน็ตครูวาดก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ปกติอ่ะ เวลาเรียนด้วยกันอ่ะมันก็คุยกันมันก็ฝึกร้องกันแป๊บเดียวมันก็ได้แต่คราวเนี้ย มันมีสิ่งไม่พึงประสงค์มาด้วย อย่างเช่น อยู่ๆก็มีเสียงรบกวนทำนู่นทำนี่ไม่มีสมาธิ เสียงไม่พึงประสงค์ก็เริ่มมาแล้ว ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนั่นแหละ พอ onsite ก็ไม่ค่อยเจออุปสรรคละ แล้วอุปสรรคมันเริ่มลอยไปลอยไปลอยไปเรื่อยๆ
พอได้มารวมวงหนูรู้สึกว่า มันรำได้ง่ายขึ้นแล้วก็เราเรียนได้เข้าใจมากขึ้นเพราะว่าเวลาเรียนออนไลน์สัญญาณมันไม่ค่อยดี
รู้สึกว่าง่ายกว่าตอนเรียนออนไลน์เยอะเลยค่ะ ก็พอถ้าเกิดเวลาแบบเรียนต้องเรียนแบบเรียนในห้องแล้วแบบที่มันก็จะไม่ค่อยพอ
ตอนตีรวมวงเหรอครับ ก็รู้สึกยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องตีให้ตรงกับจังหวะกลองครับ
ก็คือต้อง ค่อยๆจำไปทีละเส้นจำทีละเส้น ต้องใช้สายตาดูว่าโน้ตเส้นนี้อยู่ตรงไหน เส้นนี้อยู่ตรงไหน แล้วก็ต้องคอยมีสติอยู่ตลอดเวลาว่าตอนนี้ดูอยู่ตีอยู่ตรงไหนแล้วครับ รู้สึกภูมิใจที่ว่าตัวเองสามารถ ตีจบเพลงได้แล้วครับ ก็ทันบ้างไม่ทันบ้าง แต่พอไม่ทันปุ๊บก็พยายามต่อเข้ามาให้ได้ครับ รู้สึกภูมิใจครับที่เราสามารถ ทำการแสดงออกมาได้ดีครับ
บางคือมันแบบเหมือนผมได้ใช้ความรู้เพิ่มตรงที่ตอนแรกคือแบบได้ basic มาก่อนแล้วว่าอันนี้ตียังไงอันนี้ตียังไงก่อนแล้วพอมา onsite ก็จะตีแบบลองตีมันก็จะง่ายขึ้นครับตีได้ง่ายขึ้นครับ รู้สึกว่ามันต่างกับออนไลน์เพราะว่าออนไลน์มันไม่ได้รวมวงอย่างนั้นมันได้แต่แบบตีแยกตีแยกมันไม่ค่อยสนุกครับ
คือรู้สึกตื่นเต้นมากๆ คือแบบคือไม่เคยแบบได้ยินเสียงเพลงที่แบบคือเร็วมีจังหวะช้าแล้วก็จังหวะเร็วมาก่อนครับ
ส่วนใหญ่ก็ จะซ้อมเวลาตอนเย็นหลังเรียนพิเศษครับ ก็แล้วแต่บางวันที่ไม่ได้เรียนพิเศษด้วยครับ ก็ซ้อมบ่อยด้วยครับ ถ้าเกิดเรื่องพัฒนาผมก็แค่จะมีเรื่องที่จะแบบตีโน้ตต่ำโน้ตเร็ว เพราะว่าผมไม่เคยตีแบบนี้มาก่อนเลยครับ ตอนตีไม่ได้ก็ให้ครูเป้ช่วยแก้ให้แล้วก็ตีได้ครับ ก็ถ้าฝึกฝนก็อาจจะเป็นความมีสติ เพราะว่าเวลาเราตีเราต้องจำโน้ต เช่นบางอันมีเล่นสองรอบบางอันเล่นรอบเดียวอย่างเงี้ยครับ
พอตอนแรกอ่ะมันแบบ เหมือนมันจะร้องไม่ดีใช่ไหมแต่พอถึงสถานการณ์จริงอ่ะมันมั่นใจเพราะว่ายังไงมันก็ได้อยู่แล้ว พอร้องได้ก็เลยไม่กลัวอะไรแล้ว
ขอเชิญชวนให้คุณพ่อคุณแม่มาฟังการแสดงของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มาดูการแสดงนี้เยอะๆนะครับ เพราะว่าบอกเลยครับว่าสนุกแน่นอน
รับรองนะครับว่าสนุกมากแน่นอนเลยครับ
ก็เชิญชวนกันมาฟังนะครับ ขอบคุณครับ
เรา ข้า มา พร้อมรำกันด้วยเรื่อง รา ฟ้อนสายให้จิตโสภา เป็นที่ ยืน ราชใจ ด้วยจิตจงรักภักดี มิมีจะเหนื่อยแน่นายขอมอบชีวิตและกายไว้ในมือพระบาทอยู่พรเพื่อทรงพระ สารและชื่นบาน พระมน พระวายความฟ้าอุบล ล้วนวิจิตร อำไพ อัน ประทุมยอดพระ ทัศนา ก็วิไล ส บานหาชัยหอมดารง พระจร จะยวนยังขมล ปิง วนพรสุคน
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการแสดงชุดระบำดอกบัวที่เราได้ตั้งใจบรรเลงและแสดงให้ทุกท่านได้รับชม บอกว่าสร้างความสุขให้กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อย
สำหรับการแสดงหยดน้ำในครั้งนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ขอเชิญผู้ปกครองและผู้ชมทุกท่านติดตามการแสดงของพวกเราในการศึกษาต่อไปได้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ